อึ๊บ
หึ เบิ่งหนังว่าบักเซ่แล้ว
สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีเด้อมาพบพ้อกับบ่าวคำแสงพี่น้อง
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องดัดไอ้คำแสงพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ก็มีอัน เออ
อ่าอย่าไปวนนะมันนะ
เอาบ่เออก็บ่แน่ล่ะเนาะเขาคนดังเนาะมื้อนี้มียูทูบเบอร์เนาะทางแบบจำปาสัก
สิเฮ็ดอีหยังนี่สิเฮ็ดอีหยังนี่
โอ้ยแขกจะแขกจะอีหยังแหละเพิ่นแบบ
ข้อยถามว่าเจ้าสิเฮ็ดอีหยังนี่กินนี่คือเก็บหอม
มาเก็บผักเนาะทุกคนสิเฮ็ด
เออ
กับข้าวเฮ็ดอ่าต้มไก่เนาะ
ปาโทพี่น้องลาบปากคำแสงอีเลย
ให้ บ่ข้อยสิเฮ็ด
อันนี้ไผตู้บ่ไผตู้เด้อหั่นเนาะ
ข้อยสิเฮ็ดให้ เออเบี้ย
โอ้งามเลยเว้ย
ข้อยสิเฮ็ดให้อันนั้นเพิ่นมาขอกินข้าวกินน้ำนำทุกคนจักมาแต่ทางใดแหละ
พี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาอันเที่ยงเนาะถือว่าเที่ยงเลยพี่น้องกล่าวทักทายสบายดีเด้อ
อันมีคน
ก็พากันเฮ็ดเก็บผักเก็บหญ้าเนาะมื้อนี้จับไก่พี่น้องเนาะจับไก่มาแต่กลางบ้านพุ่นแหละจับไก่มาตัวหนึ่งเนาะพี่น้องอยากต้มไก่
มีคนมาขอกินข้าวนำ จะไปจับไก่ผู้ใดมาแต่กลางบ่อกลางบ้านพุ่นเนาะ
อยู่ห้าง
โอ้อันนั้นเขาเอิ้นอยู่กลางบ้าน
ก็คิดยากเนาะพี่น้องเนาะน้องรัฐเพิ่นก็จมยากหลายมื้อเลยมื้อวานนี้ก็มื้อวานมื้อซืนบ่หรือมื้อวานนี่ก็จับไก่ลุงเพิ่นฆ่าให้กินเลยตัวหนึ่ง
บ่อิ่มบ่พอ
บ่อิ่มยังบ่พอพี่น้องมื้อนี้ก็จับไก่อีกพี่น้องหลังจากที่ว่าเฮามาบ้านหลายมื้อพี่น้องก็มื้อนี้ก็เป็นมื้ออิหยังเกิดนะมื้อถัดมาเนาะ
มันตัวน้อย มาก็เนาะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ก็เป็นมื้อวันเกิดวันคล้ายวันเกิดคำแสงพี่น้องเนาะขอบคุณเด้อสำหรับคำอวยพรอวยใจเนาะ
แล้วก็ของขอของขวัญอ้ายเอื้อยที่ให้เนาะ
ทุกๆคนที่ แม่น ขอบใจอ้ายเอื้อยหลายๆเด้อที่ส่งอ่า
เป็นมินิแกรมเนาะมาให้เนาะ
อืม ดีใจหลายเนาะขอบคุณอีกเทื่อเด้อไปมื้อนี้เฮาก็จับไก่ต้มไก่เนาะเฮาสิมาเฮ็ดอ่าเมนูต้ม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 ไก่ต้มส้มแม่นบ่ใส่ใบมะขามอ่อน
แม่นต้มส้มบ่แม่นต้มแซ่บ
ใส่ใบมะขามอ่อนเฮามันเฮาสิต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนเนาะพี่น้องเนาะยามนี้ก็ถือว่ายามอ่าใบขามปงใบขามอ่อนพอดีพี่น้อง
ใบขามเรามีอยู่บ่ล่ะ
เออไปเก็บเอามีอยู่ดอกมันนี่
ต้นขามเราก็บ่มีโอกาสใหญ่จักเทื่อเนาะ
ไปนี่มาเบิ่งพี่น้องตอนนี้ก็อ่าให้เซฟไซส์เนาะเป็นผู้ถอนขนตัวแก่ๆแน่ตีนมัน <coughs> แล้วก็จุ่มแล้วก็ลอกตีนน้ำเด้อ ตัวนี้เชฟใส่ สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ถอนคนไก่เนาะ ไปจุ่มอีกจุ่มอีกถอน น้องรัดกะ เดี๋ยวน้องรัดสิเป็นคนคั่วพี่น้องเนาะ
คนปรุงซะพี่น้องเออ เพิ่นเชฟเพิ่นได้มือเปื้อนแล้วก็ให้เพิ่นคั่วเลยซะพี่น้อง
งานองยาว่าจะให้เชฟใส่ถอนคนซื่อๆอ่ะ
เอ๊ะก็ คิดว่าเพิ่นสิอายกล้องก็เพิ่นออกกล้องได้ก็ให้เพิ่นคั่วเด้อเด้เนาะ
ไง เมียคำแซงนี่หัวดีขนาด
<laughs> ก็แบ่งหน้าที่กันเนาะเนาะใช่เนาะ
ก็นี่แหละพี่น้อง
เออ
มีน้องชายเดินทางมาหาก็เลยจับไก่มาต้มสู่น้องชายกินเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งตามคลิปเด้อพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะให้น้องรัด
เอฟซีมา เออ
จัดการเนาะ
ลาเบล เอฟซีคนไหนเด้อ คนอะไร
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสุกแล้วเด้อสุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้ว
เกือบไม่ได้กินต้มไก่
ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อน
ไม่ส่ง
ตอนนี้น้องรัดกำลังเฮ็ดแจ่วเฮ็ดอันนั้นติแจ่วพริกใต้ติ
มันน่าจะพริกนี่หอม
บ่มันคิว
มันหอมเลย
โอ้เสือเฮานี่นะเสือนี่เบิ่งจากบาทเบิ่ง
ใส่เสื้อมาลายเดี่ยวจ้ะค่ะ
เสืออีกจักเทื่อหนึ่ง
บอมันเบิดแล้วความเชื่อถือเด้
เทื่อหนึ่ง เทื่อหนึ่งเคยได้
บอ บอได้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วเนาะ
เราเป็นคนโง่เด้เด้
เดี๋ยวนี้บ่ได้เนาะวังหันนะ
เอ้ยเบิ่งนะฮัน
เอ
เว้าอิหยังก็เชื่อเบิดแล้ว
อ
ว่าไปหันไปนี่ก็เชื่อแล้ว
สบายดีเบล
โอ้
สวัสดีจ้า
ฟัง ห้องได้ไหน
ร้านก็ร้านก็กำลัง พักเที่ยงเนาะกินข้าวเพลกันพอดี เทิงไปได้เซ็ง
วันที่สิบ
จักโมงเซ็ง
อีกสองสามมื้อนี่แหละซะ
สี่มื้อ
มื้อนี้ก็วันที่
คือเซ็งโดนแท้
มื้อนี้ก็ที่หก ยังอีกสี่มื้อ
สี่มื้อสามคืน
เขาเซ็งสารวันบ่
ชนเผ่า
ดูซีดูซีซีที
มสี่มสี่เขาไปเซ็งอยู่ในเมืองเนาะอยู่ในอ่าถ้าถ้าว่าพังไทยก็สิประมาณว่าอยู่จังหวัด
แสดงว่า พร้อมกันกับมาแจก แจกอะมสี่
แจ็คมสี่บ่มสี่คือกันนั่นแหละเขาก็เซ็งพร้อมกันน่ะบ่หัวข้อมันก็นั่นแหละ ข้อสอบเด้
แต่ก่อนนั่น
นี่แหละพี่น้องตอนนี้ก็ ถือว่า
โอ้เหียอีกแล้วนะเบล
น้องเบลกับน้องรัดเพิ่น เฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังนี่แหละพี่น้อง ผักหอมเก็บมาใส่อันนั้นนำเด้อ ใส่ต้มนำเด้อพอดีแล้วบ่น้ำต้มฮะ
แซ่บ
พอดีแล้วแซ่บเลย ส้มจักหน่อยเนาะพอเอาใส่ใบขามอ่อนพี่น้องแซ่บๆใส่จับให้แหน่ เห็นบางกล่องมาจากดำบ่แจงอยู่บ่
เออแต่ก็ยังใช้
ยังมาผีจังหน่อยก็ได้ก็คือพี่น้องมีน้องชายเดินทางมาจากอ่าบ้านตังลางเนาะพี่น้องเนาะคือสิเห็นอยู่ในคลิปแน่แหละเพราะว่าน้องเพิ่นสิปล่อยแล้วเนาะก็น้องชายเพิ่นเดินทางมามาแวะคำแสงเนาะก็คุยกันตั้งแต่เมื่อวานเลยแหละพี่น้องคุยกันเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นสิเดินทางไปพูนโอ
ได้อีสว่าโตใหญ่จะกระหลอ
้เนาะ อ้ายอ้ายบ่แม่นน้อง
สวัสดี พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี บ่าวคำแสงเด้อสวัสดี เอฟ ซี บ่าวสุคนดีๆนำ
อ้าย อ้ายสุกมาแวอ้ายสุกอ้ายสุกมาแวเนาะมาแวคำแสงเนาะก็เลยบ่มีหยังหลายบ่มีหยังกินดอกมื้อนี้บ่มีของกินเนาะก็เลยจับไก่มาสู่กันกินพี่น้อง
ขอบใจคำแสงเนาะเพิ่นไปบ้านเฮาเฮาแกงหน่อไม้เฮามาบ้านเพิ่นเพิ่นต้มไก่พี่น้อง
อยากเนาะอยากตัวใดก็จัดแล้วนะอันนี้เอาไปบ้านก็ว่าจะไปกินแกงหน่อไม้เด้พี่น้องเห็นบ่ไปลุยเนาะในคลิปก่อนเนาะเข้าป่าพุ่นยุงครบจนว่า
คักเลย เออ ม่วนบ่
พาไปหาก็ไปหาอยู่พี่ภาษา
จะหมอแหงแก
หาจนแหล่เลยมาเบิ่งว่ามีแต่หมอมัน
อืม
อยากว่าหาอยู่ภาษาเนาะก็คือ
จะได้บ่าวคำแสงม่วนอยู่บ่อยู่บ้าน
จักบ่ได้มาดนเลยพี่น้องจักเป็นอะไรเป็นซีวิวเว้าไป
แบบ
อืม
เฮาเฮาบ่ได้อยู่ดนเนาะแบบเฮาสิว่าจั่งใดวะเฮาบ่ได้มั่นคงหั้นนะบ่อนอยู่เฮาไปเลยเนาะ
เออ เออ เอาไปเรื่อยๆเนาะเฮ็ด YouTube มันก็ต้องไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง
ไปหั้นไปนี่ แม่นเปลี่ยนที่เปลี่ยนหั้นเปลี่ยนนี่
แต่ก็เฮาก็ไปอยู่ปากซีหลายเดือนเลยพี่น้องบ่ได้มาเนาะก็มาก็จักเป็นอะไรมาถูกมาถึกอ่ายามแบบฤดูเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะบ้านคำแสงเขาสิบ่อยู่บ้านเด้ยามเฮ็ดนา
แฮ่งเงียบเลย เออแฮ่งเงียบแฮ่งบ่มีไผเลย
เขาสิออกนอนนาเบิด
เออ
มีแต่คนเฒ่ากับคนที่ว่าเขาขายเครื่องขายของกับคนบ่ได้บ่ได้เฮ็ดนาก็สิมีน้อยว่าซั่นซะมันก็เงียบบัดนี้แฮ่งแบบแนมเบิ่งจัก
อืม อืม ก็อยู่เรือนกับเมียสองคนอีก
แฮ่งเงียบๆ
แฮ่งเหงาๆเนาะคันแบบคันอยู่อยู่บ้านเรานี่คันคนหลายนี่ม่วนเดะคือแบบเรือนข้อย <laughs> มันคนหลายมันก็เราเฮ็ดคอนเทนต์มันก็เป็นตาเบิ่งหั้นนะ
อืม เออแม่นคนมันหลายเนาะ
แบบผู้นั้นผู้นี้มันก็แบบเออมันก็บ่น่าเบื่อ
อยู่ครบหน้าครบตาอ้ายเอื้อย อืม
คนน้อยมันก็แบบหาคอนเทนต์ยากแหน่จักหน่อยพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวสุกเข้ามาก็ฝากติดตามบ่าวสุกคือเก่าเด้อบ่ต้องติดตามบ่าวแสงโอ้ฝากติดตามบ่าวแสง
อ้าว เอฟซี บ่าว เอฟ ซีบ่าวสุกก็ต้องติดตามบ่าวแสงเนาะอ้ายสุกเพิ่นมาแว่พี่น้อง
ผู้เพื่อนข้อยอ้ายข้อยยังเด็กน้อยๆอยู่
เออก็โตบักใหญ่เนาะ
เนาะเวลายังเป็นเด็กน้อยอ๊อๆอยู่
โตบักใหญ่เอาตัวน้อยๆนะ
กำลังสิบแปดปีกินปี้กินดีอยู่
น้องเพิ่นอ่าเป็นทริปอีแหละพี่น้องไปแบบทั่วไปลินอยู่พูนในตัวจังหวัดเนาะหรือว่าตัวแขวงสาละวัน
สิ แม่น
ก็เป็นทางผ่านพอดีเนาะก็
แม่น
มาแวะลินก็ถึงช่วงคำแสงลงมาลินบ้านพอดี
แม่น ออกทริปไปเล่นนี่แหละ อยู่บ้านมันก็บ่มีคอนเทนต์คือไอ้แซงนี่แหละ
คือกันนั่นแหละพี่น้อง
อยู่เรือนอยู่เรือนว่าสุขเพิ่นยูทูบเบอร์หลายเนาะอ้ายเอ้ยน้องก็เป็นยูทูบเบอร์เบิดก็เลยว่าช่วงว่างเวียกแหน่ไถนาหุดก็แล้วเดะบ่มีหยังเฮ็ดอยู่บ้าน
แล้วแล้วเนาะ
ก็เลยว่าเออออกมาทางนอกซะ มาทางนอกลองเบิ่งพอได้ถ่ายคอนเทนต์เปลี่ยนกันหั้นแหละกลับไปกลับมาจั่งซั้นแหละเนาะ อยู่บ้านแหน่อันนี้แหน่
เพื่อว่ามันบ่บ่ให้แบบน่าเบื่อเนาะ
อืมแม่น
บ่ให้มันจำเจ
พักผ่อนสมองแหน่เนาะ
เราก็ ออกไปข้างนอก ไปตามสไตล์ของเราเลยเราก็มักมักแบบนี้แน่เนาะมักไปในคำแซงก็อยากไปอยู่แต่ว่ายังค่าเวียกค่าธุระก่อนซะให้น้องสุกเพิ่นไปผู้เดียวซะ
แม่น แม่นแม่นเรามักนะ อืม เป็นคนมักขี่รถจักร
อืม
เลาะแล้วก็มักแบบ adventure หั้นนะลุยป่าย่างป่าจั่งซี้นะมักนะ
คือกันนี่เด้นี่มาเปลี่ยนสิมาเปลี่ยนเอารถคือกันเนาะสิเดินคือกันสิไป
อืม ไปบ่ไซสมบูรณ์ข้อยสิไปแล้วนะ
อยู่ ไม่เป็นไร
จักประมาณแล้วอันนั้นแล้วลำนานี่แหละลำนาแล้วข้อยสิไปไซสมบูรณ์
เออพอดีพอดีเนาะไปนำกัน
ไปบ่
ที่เจ๊ห้าแนวใส่อันนั้นคือกัน
ไปที่แรกเราก็ไปแวะคำม่วนสวรรค์นี่บ่แวะดอกเออแวะคำม่วนคำม่วนแล้วก็ไซสมบูรณ์เลยจั่งซี้นะ
ไปเรื่อยๆเนาะ ไป อืม
ไซสมบูรณ์แล้วก็เอาเรือรถข้ามเรือไปวังเวียงวังเวียงแล้วก็เลาะลงมาลงมาฮอดเวียงจันทน์ออกลงมาพี้เลย
ไปเรื่อยๆถ่ายคลิปไปเนาะ
หรือว่าคันเราไปต่อเราก็ไปแถวเชียงขวางหลวงพระบางอิหยังก็ได้ครับ
เมื่อก่อนก็ เป็นหยังเพิ่นน่ะเบิ่งเบิ่งอัน ตัวย่อยเนาะ
อืม
ตัวย่อยสองล้อเที่ยวลาวเมื่อก่อนเนาะไปแบบเท่ๆ
ได้จะสิเอารถคันใดไปแนะนำเว็บ
รถเวฟ
เว็บไอ
เวฟร้อย
เว็บร้อยนี่ก็ได้อยู่
ได้อยู่บ่
ปกติมันยังได้
แต่ว่าเราบ่บ่แบบว่าบ่เดินยาวอะนะเราไปส่ำเมืองหนึ่งแขวงหนึ่งหยังเราก็พักอีกคืนหนึ่งแล้วก็ไปต่ออย่างนี้นะประมาณ
เออก็แวะหั้นแวะ ส่วนหลายมีแต่แวะแต่ละแขวงแต่ละแขวง
เนาะ เอาแค่เดินยาว
สูงสุดก็ประมาณสองร้อยกิโลไป
โอ้สองร้อยนี่สบายเว็บเว็บร้อยเราเราก็เที่ยวตลอดปากซีสาละวันปากซีสาละวันมันก็เกือบช่องเลยเด้
อืม สบาย แม่น
ร้อยเจ็ดสิบเนาะ
ร้อยกว่า
ร้อยเจ็ดสิบ
สบายชิลๆนะ
อืม
นี่ก็เราก็เบิ่งมักเราก็แบบตรวจเช็กมันหั้นนะบ่ให้มั่น
แม นเดี๋ยวซื้อซื้อกล้องใส่แล้วก็
เกิดแบบว่าเท เทกลางทาง
เอาเต็นท์ติดท้ายรถเลยเนาะ
อืม
ไปนอนบางเทื่อเราก็
เด้อของข้อย ครบ
ได้กันแล้วพี่น้องซะเดี๋ยวเรา เอาไว้คุยกันนำหลังดอกตัวนั้น
โอ้ต้มไก่แล้วเหรอวะนี่
บ่แม่น
โอ้เอาละว่าต้มไก่กัน
อันนี้ต้ม น้ำสมุนไพร
โอ้มีต้มสมุนไพรบ่แซงคักอีหลี
เอออยู่สารวันเขามีสมุนไพรเออน้ำ
ต้มจูน้องซุกกิน
ยาดอกยาดี
บ่หาข้อยบ่ได้กินเด้อ
เอา
หึ
ข้อยบ่ได้กิน
ดีเจ็บดังเจ็บแอวด้วยนี่
ข้อยกินแต่ต้มไก่
หาว่าต้มเด้อต้มเด้อหาว่า จักว่าแนวใดเนาะ
ม่วนเด้อเนาะมายามกันจั่งซี้ครับพี่น้องพอได้
ขวมลูกนี่เนาะ
อืมแจ่วบ่นี่
บ่เหงา
แอวแอว
แจ่วกะแจ่วบักอันนั้นได้พริกเผ็ดได้เขาบอกว่าพริกใต้เด้อ
มันมีเป็นแห้งใส่ กินอยู่บ่นี่
อ่าแซ่บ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 
เออเออ
เออเฮ็ดให้กินแล้วยังมาจมอยู่
เดี๋ยวสิตีเฮ็ดให้กินเดี๋ยวสิตี
แม่
ก็หน่อย ไอ้รัดแล้วหายเนาะไอ้รัดเนาะ
เออ เจ๊กสิได้แต่ก่อน
ใจบ่ได้ดีคือหน้าตาเนาะไอ้รัดอืม
แม่นบ่นี่ดีแล้วบ่นี่
ดีแต่ว่า ก็แต่เราสิได้เป็นเมียเจ้าบ่
เนาะ
อืม
เออครับคักอยู่
ไปไปตั้งแต่อีนั่นพุ่นแหละเนาะคันใจบ่ดีเนาะ
อืม อืม
อีตัวใดอีกแล้วเนาะ
อีหยังอีกเนาะ
บอกมันม่วนแน่ว่าเออมีอีเนี่ย
เออ
ดีนั่นแล้ว
เออ มามามากินข้าวนำกันพี่น้อง
วันนี้ก็บ่ใส่เอาเสื้อเอ้า
น้องจะบ่ร้าน
ลานมีแต่ลานเบิด
จะร้านเบิดนี่ บ่าวคำแสงนี่ร้านหลายเฮ้
นี้เนาะ
อันนี้น้องน้องแท้ๆจะมีอ้ายน้องจักคนซะ
บ่ แปด
แปดคนจะลูกหลา
ที่จริงมีสิบสองแต่ว่าเสียเนาะเหลือแปดคน
เจ้าหันลูกหลาบ่
ลูกหลา
อืม ลูกหลาหำตรง
ลูกผู้ถ่าย
ลูกหลาหำตรง
เออจะตรงบ่ตรงแล้ว ยังมันตรงมันก็ตรง
<laughs>
ที่เขาอยู่เด้มีบ่
ซีมก่อนเด้อพี่น้องจักคำหนึ่ง
หมดแล้ว
แซ่บอยู่บ่ได้ก็ได้
ยังกินอยู่บ่ตับ
อืมแซ่บกินแล้วเนาะ
<laughs>
คือว่าให้เล็กน้อย
เด็กน้อยกินบ่ได้ เด็กเล็กเด็กน้อยกินบ่ได้
ข้อยเป็นเด็กน้อยหลายเจ้าอายุจักปีล่ะ
เออนี่น้องเด็กน้อยกินบ่ได้ตัวนี้ ตัวนี้กินบ่ได้ได้เด็กน้อย
ตับเป็ดไตไก่ใจปึกใจหนาจะบ่เคยเห็นบ่เขาว่า
เออ กับตีนตีนนี่ก็กินบ่ได้
กินได้โอ้
บ่ได้
หีตับนี่ให้เด็กน้อยกิน
ตีน ตีนกับปีกกินบ่ได้
จะมีขากล่องอยู่บ่ขาตั้งกล่อง
นี่เหรอ
ยืมหน่อยดิ สิเอาไปนะ เพราะว่าโอ้ยว่าสิเอาขาตั้งกล่องมาลืมไอ้
ฮู้เนาะ
อืมอันน้อยๆได้บ่แม่นค่าตั้งกล่อง
แสง บ่มีตั้งแบบใหญ่ๆบ่
บ่อยู่เซ่พุ่นแหละ
มีแต่ค่าจะตั้งโทรศัพท์นี่แหละไม่เสื้อพี่อะไรก็ตั้ง
บ่เอาซะ บ่เอา
อืมค่าตั้งกล่องอยู่เซ่มันใหญ่ไผ
อยู่
โอ้ยลืม
สิถือ
ลืมตั้งใจว่าเออต้องเอาขาตั้งกล้องมาถ่ายคลิปลง TikTok โปรโมท
ปานนั้น ปานนั้นแต่งสดิบดีเด้เนาะ
ครับ
พอหันเตรียมพก
ครบเบิดทุกอย่างยกเว้นขาตั้งกล้อง แบบว่าบ่อยากให้มันลำบากเขานะใส่เขา
เด้อทุกคนเด้อกินข้าวต้มไก่นำกันเนาะ
เด้อพี่น้อง
อ่า
จับคนเด้อ
เออยังอยู่จงให้อยู่
เอาหิวอ่ะ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บไปแล้วเด้อ
บ่าวเอ้ย
อืม
กินอยู่เสือ
แซ่บแซ่บ
เขาก็บ่มาเด้อ
ปานนั้นว่าสิไปไถนาหูดซอยขอหน่อยแสงขอไถแล้ว
เลือกแล้วบ่
หืมแล้วเด้อ
บ่ได้ได้ทำไทยแล้วเด้งานหนึ่งอะ
ไถมือ ไถมือหนึ่งสองมือหนึ่ง
งานหนึ่งเขาไทยเพื่อน
เจ้าบ่ไถ
อืม
นั่นบ่
เออ
เออมาดำ
จอกโป้งปุ้งปุ้งปุ้งก็ยังบ่ทันได้ขึ้น
อืม
มาดำกะจังว่ากันไหมสิไทยซอยดอก
อืม บ่าวคำศรีตอนนั้นเราดำ
ได้อยู่งาน
ดำหน้ากองกล เราไปดำหน้าซอยขอยได้ตอนนั้นไปแม่เจ้า
คือว่าต้นกำเนิดแน่เนาะ
เออ
ต้นกำเนิดคำชีมาจากทางล่างนะพี่น้อง
ว่าแบบว่ามันปลุกบาทหนึ่งนะ
อืม
ทำหน้ากองกล
คือว่า เรตติ้งดีมาเลยเนาะแต่หันเนาะ
ดำหน้ากองกลเลยน้องน้ำเพชรบัดนี้ ฟังปุริเย่
อืม
เขาบ่ลามา
มันเห็นอันนั้นงอกอยู่เลยค่ะ
มันความจริงเนาะฮะ
อืมแล้วก็เลยเวลามาเวลาก็เห็นมันงอกอยู่เลยค่ะ
แม่นบ่ มันตัดออกไป
มันสิเอาบ่ได้
เออไปตัดออกยังไง
บ่ตัดดอก บ่เบิ่งเบิดดอก
บ่บังรัก
อืม
ขนาดแชทเฮามันยังบ่อยากตอบ
ยัง
แม่นบ่
อืม
น้องหน่อยเห็นไหมบ่าวสุกเว้าหาเขาสิว่า
อยากคือบ่ไปบ่ชวนคำที่ มามาบ่บ่ไปบ่ บ่มักไปเนาะ
โอ้เราบ่ไปไสดอก
อยู่แต่เฮือนเนาะ
อืม
ได้เฮือนแล้วก็บ่ไปใช้คำซี
ไอ้สิเราบ่มักแนวนี่ เราบ่มักผู้นี้
สไตล์เราแบบ
ได้เฮือนใหม่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
อยู่แต่เฮือนเนาะคำซีก็
แต่ขนาดอากาศหนาวแล้วยังบ่มัก
บอก
อืมอากาศเย็นนี่เราบ่ได้มักเลยเพราะว่าเราคนจ่อยเลยมันเย็นแฮง
เนาะ
อืม
บ่ายก็คือมาหอนค่ะ
ไปนำกันนี่เปิดแอร์นี่เราปิดแล้วละ
คือกัน บ่มักคือกัน
ข่อยสิมาค่อยข่อยเย็นค่อยเลย
เนาะ
อืมมามาขอมา
อ่ะพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายเนาะสิได้
สิพาไปไส
อำลาพาจากแล้วแหละ เพราะว่า
ไปก่อนข่อยบ่ทันได้
ร้อนค่ะ
ขออนุญาต
ไปครับ
ขออนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้องเอาแล้ว
อ้า
ได้เลย
อื
ให้ได้หามเด็กน้อยว่าให้กินหลาย
เอาละแม่งานเอาละแม่ ถ้าบ่มีกล่องนี้อ่ะเอาเลยค่ะ
เอายังมัน
อืมนะ เป็นสิได้มื้อหนึ่งเพราะว่าสิญาติ้อยู่ย่านพี่น้องว่าเอาให้แมวกินแล้วทำไมญาติเอา
ฮู เนาะ
ทำไม
ให้มันกินซะอย่าว่ามันหิว
เมื่อคืนนี่ ก็มากินเค้กอะไรก็
แม่นบ่
มา
ไปจัดวันเกิดอยู่ไส
เอาแล้วพี่น้องเดี๋ยวพากันกินข้าวกินน้ำกันเนาะจะหน่อยน้องเพิ่นกินข้าวกินน้ำเลยก็พักผ่อนจะหน่อยก็เดินทางต่อเนาะก่อนสิได้เดินทางต่อ
อำลาซะ
อืม
สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยพี่น้องจังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อเป็นกำลังใจให้ บ่าวสุกแน่พี่น้องการเดินทางของเพิ่นเนาะเป็นจะได้
ขอบคุณเด้ อ
ให้ตลอดปลอดภัยเด้อหอดพัง
จ้า
มันมาเด้อเด้อ
อืม
จุบจุบจุบ
หืม
บ๊ายบายพี่น้อง
ประมาณเหรอเนี่ย
ไปบาย
อืม
ฉันไป